ตอนนี้นะครับพ่อสุรพลพามาเมืองนะครับ อันนี้ได้พ่อต้นหยังพ่อนี่
ต้นมังคุดนั่นแหละ
ต้นมังคุด
แม่น
ปลูกเองกับมือ
ปลูกกับมือนี่ล่ะบ่ต้องไปฮอดจันทน์อยู่บ้านเฮาก็มีล่ะเบิ่ง
สารคามก็มีพี่น้องมังคุดกำลังออกช่อดอก เป็นหมากน้อย อันนี้ดอก
นั่นล่ะ
พี่น้อง
เป็นจั่งใด
พี่น้องที่เมืองอยู่นะครับเด้ออันนี้ไม่ได้ไปถ่ายที่จันทร์นะครับผมถ่ายที่หนองโนซิตี้ของเรา
<laughs>
<laughs> อันนี้คือหมากมังคุด โอ้ยพี่น้อง ถือว่าดกบ่พอนี่
ก็บ่ปานใดก็ถือว่าใช้ได้อยู่
เฮ้ยอันนี้เป็นหน่วยตัวนี่
เป็นหน่วยแล้ว
นี่หน่วยน้อยเลยพี่น้อง
ป่นเทิงๆพุ่น้
โอ ย
รสชาติดีเด้เนี่ยรสชาติโอ้
ได้กินยักปีแล้วพ่อนี่
3 ปีแล้ว4 ปีแล้ว
พี่น้องเห็นบ่ครับ
<laughs>
พ่อว่าบ่ดกปานใดว่าซั่นว่า พี่น้อง บ่ดกปานใดจังไดผมเลี้ยวกันไปก็อ่างยากมีแต่หมากมังคุด
ผิวดีนวลมันปุยดีก็ทั้งจันทน์พุ่นเด้เพิ่นว่า
โอ
คุ้ณพี่น้องทั้งจันทน์มาชิมเพิ่นว่าโอ้ยรสชาติเหนือจันทบุรีเลยว่าซั่น
ยพี่น้อง พี่น้องมึง พ่อสุรพลว่าบ่ดกว่าซั่นว่าว่าซั่นว่ามึงเนี่ยอุ้ยอ่างยากอยู่
<laughs>
คุณไหม ผมก็บ่เคยเห็นต้นละมุดมังคุดเด้อครับพี่น้อง ไปภาคไอ้กลางภาคหยัง
อืม
กะมีแต่กินพ่อ
มีแต่กิน
มีแต่ซื้อกินเลย
บ่
นะครับผม
โอ
นี่มาเห็นนะครับกับตาตัวเอง
้ นี่ละต้นมัน
ว่าจังหวัดมหาสารคามของเรา สามารถปลูกได้
ปลูกได้
แล้วได้ผลผลิต
แม่นแน่นอน
แน่นอน ชัวร์ ไผบ่เสือให้มาเมืองอยู่บ้านของหนู
ใช่
บ้านพ่อสุรพลมีพันธุ์ขายพร้อม
มีพันธุ์ขายพร้อม
โอ้ย ต้นนี้อีก
กำลังจะแตกต้นใหญ่ <coughs> มันเป็นซาก็ต้นนี้จักหน้อย
ตัวนี้อาจจะเป็นซากน้อยนะพ่อเนาะ
ซาจักหน้อย
แต่ว่าผมสะออนต้นเมื่อกี้ นี่กำลังออกนะครับน้อง นี่กำลังออกนะครับผม เห็นไหมครับผม ครับผมโอ้ย เขามีวิธีการปลูกมีวิธีการดูแลรักษาบ่พ่อ
ก็มีอยู่ การปลูกเนี่ยเดี๋ยวสิบอกเพราะว่ามันมีขั้นตอนหลายอย่างที่ต้องเข้าใจมันจักหน่อย เวลานั้นเราปลูกแล้วหนึ่งปุ๋ยน้ำให้ตอนใดช่วงใด ดูแลจั่งใดที่มันน้อยๆอยู่เนี่ยต้องดูแลพิเศษจักหน่อย แต่ถ้ามันให้ลูกให้ผลเราเนี่ย ให้ตั้งแต่ปุ๋ยพื้นทั้งใบเนี่ย
ครับ
เรียบร้อยเลยปุ๋ยคอกเฮาล่ะเพิ่นมักอ่ะ ขี้งัวขี้ควายขี้หมูบ้านเฮานี่ละ
ครับ
ใส่เข้าไปเพิ่นก็สิออกจังซี่เลย ทางเพิ่นเนี่ยเฮ็ดยากกว่าเฮาเด้
เป็นอย่างพ่อเพิ่นว่าบ้านเฮานี่รสชาติดีกว่า
เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ทางพุ่นน้ำหลายฝนตกชุก รสชาติเนื้อในมันอยากแฉะจักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เรามันบ่ปุ๋ยดีปานใด บัดมาทางเฮานี่ฝนบ่หลายน้ำพอดี มันเลยปุ๋ย เนื้อในปุ๋ยดี
ปุยดิแซ่บหวาน
ปุ๋ยดีแซ่บหวาน
โอ้ย
แซ่บหวาน เราใส่ทุกใส่เดี๋ยวบ่มีแมงบ่มีหยังกัดเครื่องเขาเด้เขาเจ้าของเขาเจ้า
ต้องฉีดยา
เขาเจ้าเล่นยาฉีดยา
อันนี้ไม่ต้องฉีดยา
อันนี้บ่ได้ฉีดยาหยังแล้วนี่
ปล่อยธรรมชาติ
ใส่ปล่อยธรรมชาติเพิ่นก็
โอ้ ยพ่อผมสอน <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ต้องได้มาชิมเนี่ยเลยเนี่ย
เออ
มังคุดสารคาม
มา
นะครับผม
ชิมเบิ่งก็สิว่า
อยากเป็นศูนย์ใครอยากเรียนรู้นะครับอยากปลูกนะครับพันธุ์มี
พันนี้
ตัวอย่างมีให้ดูวิธีการสอน
ตัวอย่างนี่ แม่น
บอกวิธีการปลูกพร้อม
บอกพร้อม
นะครับผม
ปลูกให้มันได้กินปลูกให้มันบ่ต้องไปซื้อไปหาเขาดอกปลูกต้นเดียวนี่ก็โอ้ยเหลือเฟือแล้วเนี่ย
โอ้พี่น้องพ่อว่าบ่ดกเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งซอยผมแหน่ <laughs> อ๋อบ่ดกกว่าท่านว่า เบิ่งแหน่ออกทุ่งงาเอารถเนาะเบิ่งแหน่ <laughs> อ๋อโอ้ยอยากมาชิมอยู่นะพ่อเด้ออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ
มา กินมาชิมมาเบิง
ครับผม
รสชาติจังไดมาเบิงเอา
ครับผม มาเชิญมานะครับผมมาพร้อมที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้นะพ่อเนาะ
ให้ความรู้ให้ข้อมูลมีฮอดพันธุ์ให้เบิงมีฮอดพันธุ์ให้เอาไปปลูก
เอาไปปลูกก็มี
ก็มี
ปลูกแล้วให้เมืองผลงานก็มี
เบิ่งผลงานก็มี
ครับผม
ศึกษาเบิ่งมันมักจังใดถามได้ตอบได้
ครับผม เอาย้ำเบอร์โทรอย่างน้อยนะพ่อ
อัน 081 184 1361
ครับผมพ่อสุรพล
พ่อสุรพล
ครับผม
ทางเขาปากทางเขาบ้านน้องโน่เนี่ยล่ะกระซ้ำทางเขาหมู่บ้านบ้านน้องโน่ตำบลน้องโน่เนี่ย
ครับผม
มีบางเดียวเดินเลี้ยวมาเบิ่งทางขวามือมันจะเป็นป่าไม้ชุ่มเขียวชะอีบองนี่ล่ะเขามาเลย
ครับผม
หมดบ้านมีสวนใหญ่อยู่นี่สวนเดียวมาเบิ่งง่ายๆเขามาเลย
ครับผม วันนี้ไปเมืองตอนยังพ่อปะเนี่ย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบัก ละมุดบัดนี้บักละมุดกับบักขนุนบักมี่เฮาอ่ะ
ครับหมักมี่เนาะครับผม
บักมี่กับบักละมุดบักต้องไปจังซั่นละ
ครับผมตามพ่อไปเลยครับผม